ดอกหว้าใหญ่คือดอกงาม สามเข้าห่างปานอีหยังเอาโลด มันบ่เกิด บ่เกิดแล้วบาดก็ตายตื่มได้บาด สามเอาเทละน้อยๆ บาดว่าสิออกเมียก็เลยมาส่องเบิ่งเห็ดซะก่อน ได้ไปแกงสวยว่าซั่น ฮี่นบักหลายหนึ่ง ขอยากันยุงมาไต่ ยากันยุงมา วางไว้เทิงมัดก้าแล้ว ได้เห็ดแกงหน่อยหนึ่ง ฝนตกแล้วรถมันถืกฝนบ่ได้ มาสามเข้า เลยมาเบิ่งเห็ดนี่เลาะหม่องนำเห็ดกกยูคา กับสายนี่ สายกกยูคาเห็ด มันก็ออก หมู่เพิ่นมาเก็บก่อนวังหัน มันก็เลยได้น้อย ว่าสิกลับแล้วค่ะ มาสามเข้ามาเลาะเบิ่งเห็ด พอได้ไปแกงสวยซื่อๆ ฝนตกแล้ว รถก็เปียกฝนบ่ได้ มันสิดับรถฮ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ กลับแล้วค่ะ มันกำลังมาแล้วพุ้นน่ะ ฝน